วันนี้พามากินฮอทดอกกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู
Play ball. All right.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากินฮอทดอกคุณลุงมาด้วยนะคะ อันนี้คืออเมริกาเวลาเรามาซื้อ มันจะเป็นร้านฮอทดอกน้อยๆนะ แต่มันน่ารักมาก คนอยู่เยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เขามีนักดนตรีด้วย You gonna sit here?
Yeah, it's the only one open.
Oh, okay.
Unless you want to go way out there.
Uh, it's okay. I can sit here.
You can listen to this music.
อันนี้ค่ะเขามีเพลงให้เราฟังด้วยนะคะ มันเป็นร้านฮอทดอกเล็กๆ แต่คน เยอะมาก
You know, they got ice cream too.
มีไอศครีมมีมีเมนูอยู่ข้างฝานะคะ มันน่ารักมากเลยที่เนี่ย คนเพียบเลยอ่ะ คือน่ารักมากเลยอ่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็น summer ที่นี่น่าสนุกมากเห็นไหมตอนนี้เราพวกมันมีที่นั่งเล่นมีอะไรน่ารักมากเลยอ่ะ คือแบบสุดยอดเลยแบบสามีเขาพามาหลังจากสอนภาษาอังกฤษเสร็จแล้วนะเนี่ย สวัสดีกับทุกคนสวัสดีค่ะ มาดูหน้าครูหน่อยเด้ครูพนิครูมามากินฮอทดอกอันนี้เขามีเพลงด้วยนะเขายังไม่ได้ร้องตอนนี้เขาพักเดี๋ยวเขาก็จะร้องเพลง อันนี้มัน summer ในอเมริกามันน่ารักร้านนี้ต้องเป็นร้านที่มีชื่อเสียงมากเลยอ่ะคนเพียบเลยมีที่นั่งตอนนี้เนี่ยเขามีที่นั่งแบบเนี้ยน่ารักมากเลยอ่ะนะคะแล้วมันก็มีป่าไม้มีอะไรเงี้ยน่ารักมากเลย อันนี้อันนี้เป็นนะคะที่เนี้ยที่นี่อเมริกานะคะ ทุกคนที่นี่อเมริกาถูกต้องค่ะ สวยงามมากเลยมีคนมากมาย มีคนเยอะมากเลยที่เนี้ยอ่าใช่นะคะ เดี๋ยวจะพาดูแล้วก็เขาก็จะร้องเพลงแล้ว ตอนนี้เขาก็จะร้องเพลงแล้วมันมันสวยมากเลยที่เนี้ยอ่ะฮะ เห็นไหมได้ยินเสียงเพลงหรือเปล่า ได้ยินเสียงเพลงไหมน่ารักมากเลยอ่ะคือแบบมันเป็นร้านมันเป็นร้านขายฮอทดอกเฉยๆนะมันเป็น hot dog stand เห็นไหมมันเป็นร้านขายฮอทดอกแต่คนเขามีน้องเพลงมีอะไรน่ารักมากบิวเขาบอกก็จะมาหรือเปล่าก็เลยมา หลังจากหลังจากไอสอนภาษาอังกฤษเราก็เลยมานั่นเองนะคะ อันนี้มีมีที่เด็กเล่นด้วยมีอะไรเดี๋ยวจะพาไปดูที่เด็กเล่นนะคะเราจะพาไปดูที่เด็กเล่นกันเนี้ยเดี๋ยวจะพามาดูเนี่ย อันนี้ที่ที่คอนเนตทิคัตนะคะ ที่เนี่ยที่คอนเนตทิคัตค่ะ อันนั้นก็จะเขาจะมีที่ให้เด็กเล่นด้วย อันนี้มีมีที่ให้เด็กเล่นแล้วก็มีที่จอดรถเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นที่เขาร้องเพลงนะคะ ตอนนี้เขาร้องเพลงกันตรงเนี้ยเนี่ย อันนี้เป็นสนาม อันนี้เป็นที่ร้องเพลงกัน เนี่ยน่ารักเนาะ
I saw your lips, I heard your voice.
เอ อ
Believe me,
คือบางคนเขาก็เอาเก้าอี้มานั่งเองอ่ะ มันน่ารักมากเลยไง เออ ชอบมากเลย แล้วเวลาเราไปสั่งเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าออเดอร์ที่เท่าไหร่ที่ไหนที่ไหนอย่างเงี้ย เราก็จะได้ number ถ้าเป็นของเราเราก็จะได้ยินเสียง อย่างเงี้ยนั่นเอง สวยมากเลยต้นนี้ก็สวยสีแดงๆต้นอะไรก็ไม่รู้สวยสวย อันนี้อันนี้คือพระเอกนะคะ เฮ้ say hi อันนี้คุณสามีนะคะ อันนี้คือคุณสามีของพี่ออน <laughs> เห็นพระเอกพี่ออนไหมนั่นแหละ พระเอกอะพระเอกหัวขาวเลย <laughs> Hey say hi <laughs> เขาเขาเป็นคนไม่ค่อย
Who is it?
เป็นไงมั่งเอ่ยคะ
Who is it?
The whole Thailand is my fans there. คุณถาคุณลุงถามว่าใครอ่ะคะนะ แต่ตอนนี้คือแบบว่าตัวพี่ออนเป็นคนเอเชียไงอยู่ที่นี่คนเดียวก็เลยต้อง ก็เลยจะต้องใส่หน้ากากหน่อย เพราะว่าเขาบางคนก็ใส่เพราะว่าในอเมริกาเนี่ยเขาเขายกเลิกไม่ให้ไม่ให้ใส่หน้ากากแล้วที่คอนเนตทิคัตแต่บางคนก็ยังใส่อยู่ เพราะว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันยังไม่ มันยังไม่รู้มันรู้สึกแปลกๆนั่นเองนะคะ โอเคให้ดู อันนี้คือคุณลุง <laughs> อันนั้นมีมีเขามีอ่าเวทีร้องเพลงด้วยนะคะ แต่คืนนี้เราจะไลฟ์ได้ยินไหมคะ ได้ยินคุณลุงเขาร้องเพลงไหมอันนี้คือคนเขามาเข้าแถวสั่งนะคะ เขาก็จะประกาศว่าเป็นออเดอร์ที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงคนนี้เขาใส่เสื้อหนังเขาเป็นพวกขับมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะคะ ในอเมริกามันก็มีอะไรน่ารักกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กดี อย่างเงี้ยนะคะ โอเค แค่นี้นะคะแล้วจะกินข้าวแล้วนะคะทุกคน
Then you said the magic word. They're having a campfire at the end.
เอ่อครั้งแรกที่เห็นหน้าคุณลุงชัดใช่ไหมครั้งแรกที่เห็นหน้าคุณลุงชัดใช่ไหมโอเค ให้ดูอีกรอบก็ได้ถ้าคุณอยากจะดู อันนี้คือของแท้เลย <laughs> หน้าคุณลุงบิวนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้เราควรจะหยุดแล้วแหละ เพราะว่าจะกินข้าวแล้ว แล้วคืนนี้เจอกันนะคะ อากาศดีค่ะ ตอนนี้เริ่มอุ่นแล้วนั่นเองนะคะ เริ่มอุ่นขึ้นแล้ว เนี่ยก็น่ารักแบบนี้แหละ summer ที่นี่จะน่ารักมากนะคะ summer ที่นี่จะแบบดูน่ารัก น่ารักแบบนี้แหละ นี่แหละคืออ่าไลฟ์สไตล์ของคนอเมริกันใน summer เขาจะน่ารัก เขาจะพาลูกพาเต้าออกไปนู่นไปนี่แล้วคนอเมริกันเขาแต่งตัวไม่ค่อยใส่ใจอะไร เขาเป็นอะไรที่ง่าย ๆนะคะ เอาว่าเราเจอกันคืนนี้นั่นเองโอเคเนาะลุงบิวหล่อโอ้ขอบคุณนะคะ มีแต่คนบอกว่าลุงบิวหล่อ They said you handsome.
เขาทำนะ
There's Mars.
What?
Mars.
What is smart?
Way up there in the sky.
อ่า Alright. อันนี้คุณลุง See, everybody say you handsome, honey. Thank you to them แล้ว
Yeah, thanks.
เขาบอก thank เขาว่าขอบคุณที่บอกว่าเขาหล่อนะคะ เขาว่าอย่างนี้นะทุกคน
By wild desire.
ทางอังกฤษยังหนาวอยู่ แต่ทางนี้ไม่หนาวนะ อ่านคอมอ่านคอมเมนต์อยู่นะ ตอนนี้อ่านคอมเมนต์อยู่ ทานให้อร่อยขอบคุณนะคะ อากาศดีจ้าอากาศดี ครั้งแรกที่เห็นหน้าชัด เห็นพัชรินครั้งแรกที่เห็นหน้าชัดนี่เห็นหน้าคุณลุงใช่ไหมลมแรงไหมก็ไม่แรงค่ะ ไม่แรง ลมก็ไม่แรงก็โอแหละ ลมก็ลมปกติไม่แรงนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ สมพร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน น่านั่งจังถูกต้องค่ะ น่านั่งที่เนี่ย อันนี้เขาก็มานั่งกินฮอทดอกเฉยๆนะ เป็นร้านฮอทดอกคนที่เนี่ยเขาจะได้ขายเฉพาะ summer นะ ถ้าหน้าหนาวนี่ไม่ได้ขายหรอกเขาปิดกันหมดนั่นเองนะคะ มันน่ารักดีอ่ะ ชอบชอบ อยากจะเปิดร้านอาหารแบบนี้เหมือนกันที่ประเทศไทยคงน่ารักดีเนาะ อืม วันนี้คุณลุงให้ความร่วมมือดีมากถูกต้องกับคุณลุงไม่ค่อยงอแงแล้วถ่ายวันเนี้ย ฟินแลนด์อ่ะฟินแลนด์ครึ้มทางอเมริกาอากาศดีจ้ะตอนนี้อยู่ทางเหนือ พี่อยู่ทางเหนือนะคะ ติดแคนาดา พี่ออนอยู่ติดแคนาดา พี่ออนไลฟ์ประมาณ ถ้าเป็นประเทศไทยน่าจะสองถึงสามทุ่มนะจ๊ะทุกคน ถ้าเป็นประเทศไทยสองถึงสามทุ่มนะ ประมาณนี้แหละสองถึงสามทุ่มเข้ามาได้เลยนะจ๊ะทุกคน จะไลฟ์คืนนี้ คุณจะถามอะไรก็ได้ นั่นเอง ตอนนี้ไม่มีคนสั่งแล้วนั่นน่ะที่สั่งอาหาร โอเค ตอนนี้เราเราจะไปแล้วนะ อันนี้จะให้ดูจะให้ดูดนตรีอ่าดูดนตรี ดูดูนักดนตรีอะเขาจะประมาณนั้นเนี่ยเขานั่งอยู่ตรงนั้นเห็นไหมคะ โอเคเนาะโอเค ตอนนี้เราเท่านี้เราเจอกันคืนนี้นะ เจอกันคืนนี้นี่ไปทำสีผมมาใหม่ได้เหรอเนี่ยอ่ะโอเคเนาะเจอกันนะคะทุกคน bye โควิดที่กรุงเทพแย่มาก โควิดในอเมริกาตอนนี้เริ่มจะซาแล้วนะคะ โอเค วันนี้เราเอาเท่านี้เราเจอกัน อันนี้พามาชมเฉยๆนะคะ โอเค สวัสดีคุณลุง อ่า hi honey say bye <laughs> โอ้ทำไมนิสัยไม่ดีจังเลยเนาะคุณลุงเนี่ยอายะคุณลุงนิสัยไม่ดีวันเนี้ยอะเอาเท่านี้นะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันคืนนี้ bye.